วิธีการระวังสายพวกนี้ด้วยนะครับ มันเป็นสายที่เขาสร้างมาเฉพาะเป็นพลาสติกพิเศษ มันชอบหักนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับนะครับปั๊มติ๊กนะครับ มันเสียมันตันนะครับ ในถังนั้น โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ อันนี้ ยากหน่อย Suzuki Swift นะครับ โอเคครับ กรณีที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องล้างกรองมันนะครับ กรองก็คือเป่าย้อนไปเศษนั่นนะออกไปน่ะดำแล้วมันก็จะออกมันก็จะสะอาดเป่าย้อนกลับไป อันนี้เราจะเปลี่ยนแต่ปั๊มติ๊กอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องล้างกรองด้วย นะครับ Suzuki Swift ทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีช่องสวิตช์ในรถเลยต้องยกถังลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ ก็จะยากประมาณนี้นะครับ ตามเรื่องราวที่เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังนะโอเคครับ